ซ้อเพื่อนรักหักเหลี่ยมอ้อ นะครับทุกท่านหัวข้อนี้นะจอนนี่เป็นคนแต่งขึ้นมาเองนะ ซ้อเพื่อนรักหักเหลี่ยมอ้อ <laughs> งงไหมครับทุกท่านไม่มีความหมายนะครับคือต้องบอกว่าเป็นแชทหลุดนะอันนี้เป็นแชทหลุดนะ ก็ต้องขออนุญาตนะครับผมที่ปล่อยแชทหลุดนี้ออกมานะครับ คือผมก็ไม่มีเจตนาอะไรนะคือเจตนานี้ก็คือแบบอยากจะเอามา เล่าเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ละกันนะครับก็ไม่มีใครเสียหายนะครับ กับแชทนี้นะไม่มีใครเสียหาย พอดี ผมได้แชทนี้มานะครับ ก็เลย อยากจะเล่าเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์อย่างที่บอกไปนั่นแหละ ตอนที่รักกันเนาะเพื่อนกันจริงๆผมก็เคยมีเพื่อนนะครับเคยมีปัญหากับเพื่อนเหมือนกัน คือในลักษณะแบบว่าคือเราน่ะหวังดีเราหวังดีเราแบบรักเขาแหละนะครับผมเพื่อนกันนี่แหละนะครับ แต่บางครั้งอ่ะเราแบบพูดเล่นพูดหัวกันเนาะเราก็แบบแซวอะไรอย่างเงี้ย ถาม นะครับโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัน ผมก็ขอเล่าเคสนี้แล้วกันนะผมเคยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งผม ถามเขาว่าตอนนั้นเห็นเขามีแฟนเนาะเขามีแฟนใหม่เห็นว่าเขาโดนทิ้งแฟนเก่าทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เห็นใจนะ ก็ไปเที่ยวไปเล่นด้วยกันตลอดแต่พอเขาได้แฟนใหม่แล้วทีนี้แฟนใหม่เนี่ยปรากฏว่าอายุเยอะเยอะมาก นะอายุประมาณสัก38นะครับผม34หรือ38นี่แหละ น่าจะ38นะครับถ้า34ไม่น่าจะใช่ นั่นแหละผมก็เลยไปถามว่าแฟนอายุเท่าไหร่ผมไปคอมเมนต์ถามใน Facebook ปรากฏว่าเขาไม่พอใจ นะครับแล้วเขาก็แบบพูดแบบต่อว่าผมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาพยายามที่จะแบบเหมือนกับว่าพยายามที่จะปกป้องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยให้แบบให้ผู้หญิงรู้สึกว่า เขาเนี่ยรักผู้หญิงคนนี้อะไรทำนองนี้แหละนะครับโดยที่แบบเอาเราเป็น เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย เราก็งงมากเลย นะครับจนสุดท้ายแล้วเราก็เลยแบบไม่คุยกันจนถึงทุกวันนี้เลย นะครับไม่ได้คุยกันจนถึงทุกวันนี้เลย ก็เสียเพื่อน นะครับแต่ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีโอกาสได้คุยกันหรือเปล่า นะครับผมนี่ก็เล่าให้ทุกท่านได้ฟังเนาะแต่ตอนที่ อยู่ด้วยกันก็ช่วยเหลือกันอะไรดีหมดแหละนะครับผมแต่บางครั้งมันนิดนิดหน่อยๆนะก็เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำให้แบบเสียเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาเข้าสู่ประเด็นของ ประธานคนสวยนะครับผม มีเรื่องอะไรนะครับนี่เลย ตอนนั้นนะครับนี่เท่าที่ผมดูไทม์ไลน์นะทุกท่านนะ ไทม์ไลน์ตอนที่แบบเป็นเพื่อนกันดีกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทักมาเห็นไหมครับผมนี่ เราไม่เหลือใครเลย ทักมานะครับประธานคนสวยก็ตอบ เป็นช่วงเวลาคัดคน เก็บไว้เป็นแรงผลักดันให้ตัวเองอย่าเสียใจ เขาตอบมาค่ะ ประธานคนสวยก็ตอบต่อยังมีพวกอ้ออยู่เขาก็ตอบว่าค่ะแล้วก็ทำรูปสติกเกอร์ร้องไห้ คือต้องบอกว่าประธานคนสวยนี่ก็ให้กำลังใจดีนะ นะครับแล้วก็มีคุยกันต่อนะเนี่ย ดูตอนนี้เฮ้ย เห็นธาตุแท้ของคนจริงๆประธานคนสวยก็ตอบว่าตัดมันค่ะเขาก็ตอบว่าค่ะแล้วก็ทำหน้าร้องไห้ แต่เราเสียใจที่ให้ใจเขา ตอนนี้ชีวิตเราไว้ใจใครไม่ได้อีกเลย โคตรเสียใจเลยเพื่อน เพื่อนอย่าทิ้งเรานะ นะครับ เพื่อนอย่าทิ้งเรานะนะครับก็มีการซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่ารูปร้องไห้เหมือนเดิม นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่แหละ นะครับผมยามที่ตัวเองลำบากนะครับผมเพื่อนก็คอยให้กำลังใจ แต่ยามนี้นะครับผมออกมาแฉเพื่อน ออกมาแฉคือตัวเองเป็นต้นเหตุ นะครับผมเป็นต้นเรื่องเป็นต้นเหตุมาขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเขา นะครับ แล้วยังมาแฉเขาอีกนะครับ จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยต้องถามแล้วนะ <laughs> ว่าจิตใจทำด้วยอะไร นะครับงงไหมทุกท่านงงไหม งงไหมผมจะทวนอีกรอบหนึ่ง คือหมายความว่า เพื่อนของ ประธานคนสวยนี่นะครับผม ติดต่อมาขอความช่วยเหลือใช่ไหมครับเขาก็ช่วยไป นะครับ ปัจจุบันนี้ คนที่มาขอความช่วยเหลือดันมาแฉก็มาแฉเรื่องของตัวเองนั่นแหละที่มาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย นะครับผมไม่ว่าจะเกี่ยวกับวุฒิการศึกษานะครับผมเกี่ยวกับเส้นสายในสภาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้หรอกเรื่องสภาเนี่ยไม่ได้มีความรู้นะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะเอามาทำไมนะตำแหน่งสภานะครับผมไม่ชอบนะครับเรื่องพวกนี้นะไร้สาระสำหรับผมนะผมไม่ชอบเลย นะครับเรื่องการเมืองเนี่ยนะผมไม่ชอบเอาตรงๆนะไม่อยากพูดเรื่องนี้ มันมีแชทข้อความที่เป็นลางๆด้านบนนะครับผมจับใจความได้ว่าคนนี้ บารมีมากอะไรประมาณนี้แหละนะครับผม เป็นน่าจะเป็น ไม่ใช่น่าจะสิเป็นประธานคนสวยของเรานี่แหละนะครับผมที่พิมพ์ไปและหลังจากนั้นก็โทรคุยกัน6นาที24วินาที นะครับก็ ในสนทนาเสียงนี้ผมไม่รู้นะว่าคุยอะไรกัน นะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นการ ให้คำชี้แนะให้คำแนะนำนี่แหละเกี่ยวกับการ ที่จะ ให้ตัวเองนะครับผม มีตัวตนนะครับผมมีชื่อเสียง มีภาพลักษณ์ที่ดีอะไรกันประมาณเนี้ยผมเดานะผมเดาเพราะเดาจากอะไรเดาจากข้อความตรงนี้ เขาก็เหมือนกับว่าเขาขอบคุณนะเขาบอกว่ารักเพื่อนนะ สู้สู้เห็นไหมก็ให้กำลังใจตัวเองไป ประธานคนสวยก็บอกว่า55นะครับเขาก็ส่งหัวใจกลับมา ประธานคนสวยก็บอกว่านึกว่าคิดคนเดียว แต่นางก็ดี นะครับ ก็นะครับน่าจะ คุยกันต่อจากที่โทรคุยนี่แหละน่าจะไม่เสร็จก็เลยแบบมาพิมพ์ต่อแต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็กดขำมาเหมือนกับว่าได้กำลังใจและในการคุยโทรศัพท์ไปแล้วนี่สบายใจขึ้น อะไรประมาณเนี้ยนะครับประเมินจาก แชทสนทนานะครับผม นะครับประธานคนสวยก็บอกว่า เราควรรักษาคนดีๆไว้ในทีม แต่ก็ต้องคุยกันว่าอย่างนั้น นะครับนี่ก็เป็นบทสนทนาผมก็เอามาตีความเอามาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์สู่กันฟังนะครับอย่างที่บอกไปว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้เสียหายจากสิ่งที่ผมพูดไปนะครับ แต่ผมเอามาพูดเป็นข้อคิด ผมก็ยังไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของแชทนะครับผมยังไม่ได้ขออนุญาต นะครับก็แอบเอามาเลยนะครับผมเพราะว่าได้แชทมาผมก็ นี่แหละเอามาลบ ชื่อออกนะครับผมยกเว้นชื่อประธานคนสวย <laughs> นะครับ ยังอยู่ นะนี่ก็ฝากไว้ เป็นข้อคิดแล้วกัน นะครับคิดใหม่ทำใหม่นะคนที่กำลังที่แบบแฉอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องภายในของทะเลาะกันอะไรยังไง แต่ผมนะ ผม คือเรา จะบอกว่ายังไงดี นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมถ้าผมไม่คุยแล้วผมไม่คุยเลยนะ ผมจะเป็นคนแบบนี้ถ้าไม่คุยแล้วถ้าเลิกคือเขาเลิกกันแล้วคือไม่คุยเลย ยกเว้นแฟนนะถ้าแฟนเก่าแฟนอะไรเนี่ยก็คือคุยอยู่ นะครับคุยให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยเลิกกันมาเป็น8 ปี 9 ปี 10 ปีนี่ก็ยังคุยอยู่นะยังคุยให้กำลังใจเขาอยู่ นะครับนี่คือแฟนเก่าแต่เพื่อนเนี่ยนะครับผม คือแบบถ้าตัดไปแล้วคือตัดเลยนะผมเป็นอย่างนั้น ยกเว้นว่ามีกรณีพิเศษที่แบบจะมาเคลียร์ใจกันอะไรอย่างเงี้ยก็มาคืนดีกันได้ นะครับถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงแต่บางครั้งต่างคนก็ต่างมีทิฐินะเพื่อนผมเขาคงจะมีทิฐิเหมือนกันผมก็มีทิฐิต่างคนต่างมีทิฐิก็เลยแบบไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับผมอ่ะฝากไว้ประมาณนี้นะครับทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ